สบายดีสุกคู่สุกคนมันนี่บม่ได้พาทุกคนมาเหตดกับข่าวอียงเลยกะในเน่เนืองวันแม่เนาะก็อยากเซมาว่าข้อมกิ่งของแม่ขอยเองทีเล่าเลี่ยงขอยมาจนใหญ่ปันนี่คลิปนี้อาจจะลงหลังวันแม่เนาะเพราะว่าเพิ่งตัดคลิปแล้วน้ำเนาะถึงได้ลงชาเอาง่ายๆกะข่อยก็อยากว่าวิลกรรมของขอยนี่แหละกัสีบออกตั้งแตน่น้อยๆเลยละกันเฮากบ็บ่ได้เราทำเบิดในชีวิตเนาะเฮาก็สิหยอกความชัวตัวเองออกมาคำสีเราทั้งเบิดกะสิบเซคลิปก็ยังบ่จบจากเอ่อ กาซิมาเขาเรื่องเลยเนาะคอยเป็นคนหนึ่งที่ถือตามใจมาตลอดตั้งแต่แน่ๆเลยอยากได้ยังเราก็ซื้อให้คำว่าซื้อให้เฮากาสแอบเอาจนได้เนาะ อยากก no ินยังก็ได้กินทั้งที่ตอนเล่าแน่ๆอยากกินยังกับโบเคยเสียได้กินพอฮ่เริ่มญ่ขึ้นเขาช่วงวัยรุ่นช่วงนี้ก็กําลังเป็นช่วงเห็นเขามีก็อยากมีเห็นเขาได้ก็อยากได้เห็นเขาไปใส่ก็อยากไปน้าเป็นช่วงที่อยากหูอยากเห็นอยากลองไปเบิร์ตซูย่างอีเมลบอกยังก็บโเคยฟังเราบอกเราสอนกระเทียงเราข่อยกับคนหนึ่งแหละในครอบครัวที่เหตุแห้เราผิดหวังซ้ำๆแต่ข่อยกับโกเคยเขาใจล่าว่าเราหูวสึกจังไลแน่บอกเคยกระทั่งบอกหักเล่าเพราะอาอายที่สิบอกออกไปช่วงนี้ก็เป็นช่วง ที่ okay, เฮาเกลเลายที่สุดเลยเพราะว่ามักไปหาลอหลินกลางคืน,นไปซื้อมู่ขนาดเฮาบ่มีเงินเฮาก็ยังไปน้ำมูตอนนี้กะอัิมีเสียงรบกวนจักน้อยเนาะรือว่าเสียงดึกหน่อยเข้ามาแทรกเพราะว่าเอาเคตืงนตื่นให้หลินของหลินถาไปก่อนเนาะเพราะว่าเฮาผ่าขิปอยู่กับผ่กบดนนะ่ดนเนาะมาว่าเรื่องของเฮาต่อเลยดีกว่าเฮาเพิ่งเข้าใจหัวอกของคนเป็นแม่ก็คือตอนที่เฮามีลูกนี่แหละความหักความแพงความเป็นห่วงที่เฮามีต่อลูกคณาะ เราเลยเบ่อ,อยากห้หลินตอนนั้นขึ้นหรือว่าไปหาหลาะไปหาเทีเ่ยวแต่เราก็บ่เคยจมแหตฟังจักเทื่อว่าเมื่อยว่าบ่อ,อยากเลี่ยงเขาเลยทั้งที่คอยบ่เคยเหตุอีหยังให้เราบ่บเป็นห่วงจักเทื่อหากสีหูตอนมีลูกก็คือกว่าสีเหลียงไพแต่ละคนจะคนให้มันใหญ่ขึ้นมาได้นี่โบแมนเรื่องง่ายเลยแต่ลูกเขาตอนนี้ก็ยังบบหอดขวบเนาะหากก็ได้เจ็ดเดือนตอนนี้ก็ู้แล้เนาะว่ากาสีเหลียงไผจะคนให้มันใหญ่ขึ้นมาได้นี่คือเมื่อยส่ำได แต่เฮาก็เต็มใจที่ซีเลี่ยงเขาคลิปนี้ก็สิเเราเรื่องตัวเองก็สิประมาณนี่ก็พ่อเนาะคอยอยากให้แม่คอยได้เห็นคลิปนี่แหละแต่ว่าเราบ่มีโทรศัพท์เนาะเพราะว่าแม่คอยเราลินโทรศัพท์บ่เป็นก็อยากสิบอกอีเม่ว่าฮักเจ้าลหลายๆเดอ้อเพื่อมีคนเปิดคลิปให้เบิร์กะนะ